มาพบกับมวย คู่ที่6ในกติกานั้นอยู่ในคู่ที่5นักมวยทางด้าน มุมแดงเพชรอนุชาติตระกูลเถาน้ำเงินทะเลทองสอเฮงเจริญ คู่นี้ เทียบสัดส่วนแล้วแดงได้เปรียบรูปร่างอีก สูงกว่า แล้วมวยคู่ต่อไป เป็นกิ้งสิทธิ์ซ้อเอ๋มวยหญิงกับปลายฟ้าศิษย์ตระกูลเถา เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ ชมมวยกันต่อครับไม่เป็นไรครับมีผู้ใหญ่เชียร์ทางด้านนอกยกที่1ของมวยคู่ที่6แดงเพชรอนุชาศิษย์ตระกูลเถาน้ำเงินทะเลทองสอเฮงเจริญ เตะขวาครับ เอาไปไม่กี่ทางทักทายไป ทางด้านเพชรอนุชา ทะเลทองว่ายังไงก็ยังทำอะไรไม่ได้ทางด้านมุมน้ำเงินทะเลทอง ตัวเล็กกว่าแต่ใจสู้ เล็กกว่าแต่ใจสู้ ไม่ได้ครับ ติดมา ทะเลทอง แดงเพชรอนุชาน้ำเงินทะเลทอง ออกขวา ทางด้านทะเลทองขาตั้งสู้ หมดยกที่หนึ่ง ออกผ่านไปหนึ่งยกนะครับเทียบสัดส่วนแล้วทางด้านมุมแดงเพชรอนุชาติดสกุลเขานี่ได้เปรียบทางด้านรูปร่างทางด้านทะเลทองสอรุ่งเจริญนี่ตัวเล็กกว่าแต่ใจสู้ครับแข็งขึ้น
เป็นนักมวยป่ะเนี่ย มวยเหรอ
แล้วมวยคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับมวยหญิงนะครับแต่งใส่นวมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เทป นะครับทำนวมด้วยให้เรียบร้อยครับ พี่เลี้ยงลง ยกที่สอง แดงเพชรอนุชาศิษย์ตระกูลเถาน้ำเงินทะเลทองสอเฮงเจริญ เพชรอนุชาว่ายังไงแม่เข้าไป ทะเลทองยังทำอะไรไม่ได้ จับไม่ได้ครับทางด้านทะเลทอง ทะเลทองตอนนี้จับใจสู้ครับ ขวาไป โดนขวา ทางด้านเพชรอนุชาโต้มา ขวาไป ขวาไปครั้งหนึ่ง ยิงหมัดขวา ต่อทางด้านทะเลทองมากดย่ำต่อยย่ำ เตะขาไป หมดยกที่สองแม่ผมหันไปทางด้านมุมระฆัง นึกว่าระฆังราคาแพงจอบนี่เอง ระฆังเขามีค่านะครับจอบครับ เสียงดังฟังชัดครับ ราคาไม่เท่าไหร่ ผ่านพ้นไปสองยกครับยกต่อไปจะเป็นยกที่สาม ทางด้านมุมแดงเพชรอนุชาศิษย์ตระกูลเถาน้ำเงินทะเลทองสอเฮงเจริญ พี่เลี้ยงลง ต่อไปจะเป็นยกที่สาม เอาครับพี่เลี้ยงเร็วครับ เอาครับเสร็จเรียบร้อยครับ ยกที่สามมาดูกันนะครับว่าทางด้านทะเลทอง จะแก้ทางไว้ได้ไหม ทางด้านทะเลทอง เล็กกว่าครับ